ข่าวด่วน นายกประกาศอุบัติเหตุสาร พื้นที่สีแดงสีเหลืองเตรียมรับมือ คลื่นแรงซัดกระแทก 73 รายรอดตายหวุดหวิด บ่ายดึกนี้เตือนพายุฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันพุธที่ 27 ธันวาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ ฝนตกหนัก รวมถึงในด้านของเส้นทางของอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ 27 ธันวาคม ถึง 5 มกราคม 2567 และในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินจะพาไปดูในด้านของบริเวณพื้นที่ฝนภาคใต้ ซึ่งนะครับในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา นอกจากในด้านของฝนแล้วนะครับ ยังแจ้งเตือนในด้านของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามา และในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป 28-30 ธันวาคม 2566 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนบริเวณภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งนะครับ ขอให้เตรียมตัวรับมือในด้านของกลุ่มฝนที่จะเพิ่มมากขึ้น จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกและทางตอนล่างอีกครั้ง 28-30 ธันวาคม 2566 ซึ่งในวันนี้ถึงพรุ่งนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะมีปริมาณฝนตกหนัก อยู่ในเกณฑ์ 35.1 มิลลิเมตร จนถึง 90 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้ จะมีฝนตกฟ้าคะนองภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนล่างอยู่ที่ 40% ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 28-31 องศา ส่วนตอนบนของภาคใต้ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-3 องศา จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 29-32 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร และห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับส่วนในด้านของประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้นะครับ ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น เริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับ ดังนั้นในด้านของการอ่อนกำลังลง จะทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวอยู่นะครับ และจะมีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ดังนั้นจึงมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ สภาพอากาศมีความแปรปรวนนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพ และในด้านของอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น จะทำให้มีหมอกเข้ามานะครับ ขอให้เพิ่มความระวังในการสัญจรในการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงนี้ และทัศนวิสัยในการมองเห็นจะค่อนข้างต่ำนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ 27-28 ธันวาคม ยังคงมีบริเวณเส้นขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ 1014 จนถึง 1022 เฮกโซปาสคาลปกคลุม ดังนั้นภาคเหนือจึงมีอากาศเย็น จนถึงหนาว จะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา จึงทำให้มีหมอกเข้ามาทำให้อุณหภูมิต่ำสุดเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 12-19 องศา และสูงสุด 27-32 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีบริเวณเส้นขอบอากาศสูง มวลอากาศเย็นอยู่ที่ 1014 จนถึง 1022 เฮกโตปาสคาลปกคลุม จึงยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว แต่เพิ่มเติมนะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา และจะเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้านะครับ จากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้มีอุณหภูมิต่ำสุดเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ที่ 13-19 องศา และสูงสุด 28-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง จะมีอากาศเย็น และจะมีหมอกในตอนเช้าจากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นอีก 1-3 องศา จากบริเวณขอบอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ 1018 จนถึง 1020 เฮกโตปาสคาลปกคลุมนะครับ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ 27-28 ธันวาคม 2566 โดยจะมีฝนแทรกเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ และจะมีเมฆเข้ามามากนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ และสูงสุด 29-32 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล เช่นกันนะครับ ในด้านของบริเวณเส้นขอบอากาศสูง มวลอากาศเย็นเพิ่มสูงขึ้นนะครับ อยู่ที่ 1014 จนถึง 1020 เฮกโตปาสคาลปกคลุม จึงยังคงมีอากาศเย็น แต่อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก 1-3 องศา ทำให้มีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ตอนกลางวันจะมีเมฆมากนะครับ จะทำให้มีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศา และสูงสุด 29-32 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก เช่นกันนะครับ จะมีอากาศเย็น จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ 1014 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลปกคลุม และนะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา ทำให้มีหมอกเข้ามาในตอนเช้าและมีเมฆมากจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาและสูงสุด 28-32 องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร และหลังจากนั้นนะครับ 29 ธันวาคมจนถึง 5 มกราคม 2567 ในด้านของบริเวณเส้นขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากที่ในช่วงวันที่ 8-29 ธันวาคม 1,014 ถึง 1,022 เฮกโตปาสคาลปกคลุมก็จะเหลืออยู่ที่ 1,014 จนถึง 1,018 เฮกโตปาสคาลปกคลุมนะครับดังนั้นจึงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิก็จะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึง 5 มกราคม 2567 แต่ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาอยู่นะครับเพราะมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ซึมเข้ามาจนถึงในช่วงวันที่ 5 มกราคม 2567 ถึงจะอ่อนกำลังลงบ้างก็ตามนะครับต่อไปมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับสายบุรีวิกฤตแล้วมวลน้ำที่มาจากนราธิวาสสู่แม่น้ำสายบุรีล้นตลิ่งเข้าท่วมเขตเมืองสายบุรีและน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆทุกวินาทีประกอบกับมีน้ำทะเลหนุนสูงในช่วง 24 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับและมีความจำเป็นต้องปิดการจราจรถนนหลวงสาย 42 ช่วงบ้านปาลัสถึงสะพานกตอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีตั้งแต่ 20 นาฬิกาของเมื่อวานนี้จนถึง 5 นาฬิกาของวันนี้ 27 ธันวาคม 2566 เนื่องจากมีปริมาณน้ำท่วมสูงประกอบกับเมื่อเวลา 24 นาฬิกาที่ผ่านมามีน้ำทะเลหนุนสูงจังหวัดปัตตานีเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นและในขณะนี้น้ำได้ล้นตลิ่งแล้วนะครับขอให้ประชาชนในพื้นที่ลุ่มและพื้นที่ริมแม่น้ำสายบุรีและแม่น้ำปัตตานีติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณสุวีตารัตนวันนีภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปเป็นภาพน้ำตกซีโปนะครับสถานการณ์น้ำป่าไหลหลาก เมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาที่ผ่านมาได้มีน้ำป่าไหลหลากบริเวณน้ำตก และสำนักงานอุทยานแห่งชาติอย่างรุนแรงทำให้ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมากเสาไฟฟ้าล้มหลายต้นสายน้ำได้เปลี่ยนเส้นทางทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างทั้งบริเวณสำนักงานลานจอดรถและถนนทางเข้าอุทยานแห่งชาติทำให้ไม่สามารถเข้าออกอุทยานได้นะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกสีโป ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ในด้านของนายกเทศมนตรีนครยะลาได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครยะลาและวางถุงทรายบริเวณริมกำแพงกั้นน้ำบ้านร่มนะครับ ท่าน้ำสเตง ป้องกันน้ำจากแม่น้ำปัตตานีและสั่งการเปิดประตูระบายน้ำทุกบานและเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากเมืองโดยเร็วที่สุดนะครับตลอด 24 ชั่วโมงคาดว่าในวันนี้ 27 ธันวาคม 2566 พื้นที่ต่างๆ จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ และจะมีทีมงานเทศบาล เร่งทำความสะอาดพื้นที่น้ำลด รวมถึงขนขยะจากน้ำท่วมให้สะอาดดังเดิมนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจเทศบาลนครยะลา ยะลาซิตี้ ต่อไปมิ่งจะพาไปดูในด้านของสารจากนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ในวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เมื่อวานนี้นะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 16 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เพื่อกระตุ้นเตือนให้ประชาชน ได้ตระหนักถึงความสูญเสียจากอุบัติภัย และให้ทุกภาคส่วนบูรณาการร่วมกัน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติภัย ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม อุบัติภัยเป็นภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งจากธรรมชาติ และจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชน การป้องกันอุบัติภัยอย่างมีประสิทธิภาพ จะเป็นการช่วยลดความสูญเสียจากอุบัติภัยต่างๆ อย่างยั่งยืน รัฐบาลให้ความสำคัญในการป้องกันอุบัติภัย โดยมุ่งเน้นการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย ให้ครอบคลุมในทุกมิติ ส่งเสริมการวิจัยและนวัตกรรม และนำเทคโนโลยีมาช่วยจัดการความเสี่ยง เสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนในการจัดความเสี่ยงจากสาธารณภัย โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ยกระดับมาตรฐาน ระบบการจัดการในภาวะฉุกเฉินของประเทศให้มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลในทุกระดับ พร้อมทั้งบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว ทั่วถึง และทันต่อเหตุการณ์ ตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2564 จนถึงพุทธศักราช 2570 ควบคู่กับการนำเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนมาประยุกต์ใช้ ตลอดจนขับเคลื่อนการบริหารจัดการความปลอดภัยตามมาตรฐานสากล ทั้งในด้านของการสร้างความรับรู้ ปลูกจิตสำนึก ด้านความปลอดภัย การป้องกันและบริหารความเสี่ยง เพื่อสร้างความปลอดภัย และลดอัตราความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ผมขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน และขอเชิญชวนประชาชน ร่วมรณรงค์สร้างความตระหนัก และสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยจากอุบัติภัยทุกประเภท เพื่อร่วมกันเป็นพลังสำคัญในการสร้างสังคมที่มีแต่ความปลอดภัยอย่างยั่งยืนตลอดไป นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ